ต้องปรับโฟกัสหน่อยครับ นะฮะ ตอนแรกก็หน้าชัดหลังเบลอร์ตอนนี้เบลอหมดทั้งเลย
กดราคาเขาจริงไหมฮะ
จริงครับ สกไงสกมีสองอย่างก็สายกดกับสุดทุกวงการเนี่ย
สายกามกับสายกด
สุดทุกวงการ
ใช่ครับ
และไอ้กดเกินไปนี่มันเหมือนการเอาเปรียบเขาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับเอาเปรียบครับ
<laughs> โอ้ยอมรับจริงๆสุดยอดจริงๆตอนนี้ FC เรานี่มีอยู่ประมาณ 200,000 กว่า
โหเยอะขนาดนั้นเลย
โอ้ยเยอะจริงๆนะครับก็ ถือว่าข้างในสโลแกนรักใครรักจริงแต่ไม่ค่อยเลี้ยงดูจริงไหมเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> วันนี้เจอกับสจนัมเบอร์วันมีความมั่นใจขนาดไหนครับ
อ๋อก็เต็มร้อยครับผมก็ สู้กับน้องตัวเองครับผมศึกสายเลือดพี่น้องกันผมจะแพ้ชนะก็พี่น้องกันเหมือนเดิมครับ
โอเค เรียกว่าศึกสายเลือดเลยวันนี้ ฝาก FC เชียร์ยังไงบ้างวันนี้
ก็สำหรับคนที่ติดตามนะผมก็เต็มที่นะผมซ้อมมาขนาดไหนก็จะฝากเชียร์ด้วยครับ
โอเคครับ
ใน คอมเมนต์ครับกระหน่ำรัวกันมาเลยครับสจสายจวดครับ
นี่คือศึกสายเลือดนะครับ
ใช้รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินครับ115 ซีซี ในการแข่งขันครับ
สจนัมเบอร์วันอยู่ track A นะครับ
โอ้โห
track B นั้นเป็นโอมสายชิว
พี่โอม burn ตูดลอยเลยครับตูดไม่ติดพื้นเลยครับสุดยอด ไม่ธรรมดาครับ หาคนที่ทำแบบนี้ได้ยากครับปกตินักแข่งนี่ burn นี่ตูดจะติดพื้นครับพี่โอม burn ตูดเด้งเลยครับเมื่อกี้ดึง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 
เขาบอกว่าทำเองขับเองนะ
ครั้ง
เอานะครับชิงไฟรอบเดียวฝ่าวได้คนละหนึ่งครั้งครับอยู่ฝั่ง โอ้โหอยู่ฝั่งสจก็พิมพ์สจมาครับอยู่ฝั่งพี่โอมก็พิมพ์พี่โอมมาเลยครับ ขอนแก่นก็ขอนแก่นเลยครับดูไฟครับ
เจ้าถิ่นกับขอนแก่นครับ
ครับ
โอ
โอ้ยบุรีรัมย์ออก้ดีครับ
เอาไปดีทั้งคู่ครับ เอา
ออก
บุรีรัมย์ไป
แล้ว
ดีครับ
ก่อน
ออกสวยครับออก
หัวใจ
ขอนแก่น
สวยครับ
รัวๆมา
สจนัมเบอร์วันโอมสายชิวโอ้ตอนนี้สูสีครับ
เฮ้ย
402 เมตรครับ
สูสีอยู่
เฮ้ยขอนแก่นไปเว้ย
สูสีอยู่ครับเวลาสูสีอยู่สูสีอยู่ครับสจไหลเข้าไป
เฮ้ยขอนแก่น
สจครับ
ครับ สจไหลเข้าไปครับ
สจครับ
โอ้ยยาวๆครับ
สจ กดไปที่ 16.022 สจนัมเบอร์วันรับ
อุ้ย
แชมป์ไปนะครับ
โอ้โห
ขออนุญาตครับ